จะพาไปเลือกตั้งกันนะ 11 พฤษภาวันที่เรารอคอย เลือกนายกไม่มีด่างพร้อย ไม่มีท้อถอยพร้อมทำงานทุกวัน สมชัยนะช่วยกันบอกต่อ พร้อมทีมสทต้องออกไปช่วยกัน ชาวนนดินแดงเลือกคนทำงาน พัฒนาหมู่บ้านให้เจริญก้าวไกล
สารงานต่อกองานใหม่ร่วมใจพัฒนาโนนดินแดงกลุ่มรวมพลังพัฒนาโนนดินแดงโดยนายสมชัยกอชัยสิริกุลพร้อมรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวโนนดินแดงกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวโนนดินแดงทุกท่านในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมชัยกอชัยสิริกุลเป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนดินแดงอดีตนายกนักพัฒนามุ่งมั่นทำงานประสานทุกฝ่ายให้ใจทุกคนติดดินรับฟังทุกปัญหาขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องอีกครั้งโปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมชัยกอชัยสิริกุลเป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนดินแดงและเราขอแนะนำผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวโนนดินแดงโปรดเลือกนางนรณีธนสุนทรอภิรดีเบอร์หนึ่งนายสมชัยศรีโคตรเบอร์สองนายชวนลุงไทยสงเบอร์สามนางภาวินีชัยอนันตระกูลเบอร์สี่นางสมหมาย วงชัยเพ่งเบอร์ห้านายวรากรชาไทยสงเบอร์หกสมาชิกทุกท่านล้วนมีประสบการณ์การทำงานร่วมกับนายกเทศมนตรีดังสโลแกนสารงานต่อกองงานใหม่ร่วมใจพัฒนาโนนดินแดง
ซื่อสัตย์มีคุณธรรม ขอบอกย้ำทำงานได้เลย สมชัยคนนี้คุ้นเคยทำงานได้เลยไม่ต้องเสียเวลา นายกกาได้เบอร์เดียว อย่าลืมกันเชียวเดินเข้าคูหา ชาวนนดินแดงช่วยกันเลือกมา 11 พฤษภาไปกายกที สมชัยช่วยกันบอกต่อพร้อมทีมสทเลือกไปดูแล พี่น้องพ่อแม่
นโยบายการบริหารงานที่ยึดพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมถึงพร้อมด้านการศึกษาสารงานต่อต่อยอดการพัฒนาโนนดินแดงสู่เมืองน่าอยู่พัฒนาถนนในทุกชุมชนมีความสะดวกสบายทั่วถึงเพิ่มไฟส่องสว่างบริเวณจุดเสี่ยงกระจายงานด้านสาธารณูปโภคพัฒนางานโครงสร้างพื้นฐานส่งเสริมกลุ่มอาชีพสืบสานวัฒนธรรมประเพณีคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของชาวอำเภอโนนดินแดงพร้อมดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนสานต่อด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตดูแลทุกกลุ่มวัยวัยแรกเกิดวัยก่อนเรียนวัยเรียนวัยรุ่น วัยทำงาน วัยสูงอายุ สตรี คนพิการและผู้ด้อยโอกาส ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ เป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล โปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมชัย กอชัยสิริกุล เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนดินแดง อดีตนายกนักพัฒนา มุ่งมั่นทำงาน ประสานทุกฝ่าย ให้ใจทุกคน ติดดิน รับฟังทุกปัญหา ขอโอกาส รับใช้พ่อแม่พี่น้องอีกครั้ง โปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมชัย กอชัยสิริกุล เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนดินแดง และเราขอแนะนำผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวโนนดินแดง โปรดเลือกนางนรณี ธนสุนทรอภิรดี เบอร์หนึ่งนายสมชัยศรีโคตรเบอร์สองนายชวน ลุงไทยสงเบอร์สามนางภาวินี ชัยอนันตระกูล เบอร์สี่นางสมหมายวงชัยเพ่งเบอร์ห้านายวรากร ชาไทยสงเบอร์หกสมาชิกทุกท่านล้วนมีประสบการณ์การทำงานร่วมกับนายกเทศมนตรี ดังสโลแกน สารงานต่อกองงานใหม่ ร่วมใจพัฒนาโนนดินแดง
เราไปเลือกนายกเลขนำโชคช่วยกันแม่พ่อเลือกนายกพร้อมเทียมสอทออย่าลืมกันนอช่วยกันน้องพี่ ในวันอาทิตย์11 พคนี้ชนนดินแดงอย่ารอรีไปเลือกคนดีสมชัยไงน้องมามาสีคราวนี้ต้องช่วยเลือกสมชัยคนนี้อีกด้วยชาวเทศบาลพวกเราต้องช่วยพร้อมสอทอยกทีมไปด้วยต้องไปเลือกคนนี้เลือกทีมนี้ทำงานเป็น
ประชาร่วมทำผู้นำร่วมคิด พันธกิจคืองานพัฒนาก่องานใหม่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเทศบาลตำบลโนนดินแดง เพื่อลดภาวะมลพิษทางอากาศ และลดฝุ่น PM 2.5 จัดหาแหล่งสถานที่ออกกำลังกายให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาล ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ เป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล โปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมชัย กอชัยสิริกุล เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนดินแดง อดีตนายกนักพัฒนา มุ่งมั่นทำงาน ประสานทุกฝ่าย ให้ใจทุกคน ติดดิน รับฟังทุกปัญหา ขอโอกาส รับใช้พ่อแม่พี่น้องอีกครั้ง โปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมชัย กอชัยสิริกุล เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนดินแดง และเราขอแนะนำผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวโนนดินแดง โปรดเลือกนางนรณี ธนสุนทรอภิรดี เบอร์หนึ่งนายสมชัยศรีโคตรเบอร์สองนายชวน ลุงไทยสงเบอร์สามนางภาวินี ชัยอนันตระกูล เบอร์สี่ นางสมหมาย วงชัยเพ่งเบอร์ 5 นายวรากร ชาไทยสงฆ์เบอร์ 6 สมาชิกทุกท่านล้วนมีประสบการณ์การทำงานร่วมกับนายกเทศมนตรี ดังสโลแกน สารงานต่อกองงานใหม่ ร่วมใจพัฒนาโนนดินแดง อยากได้นักพัฒนาตัวจริง โปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมชัย กอชัยสิริกุล เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนดินแดง อดีตนายกนักพัฒนา มุ่งมั่นทำงาน ประสานทุกฝ่าย ให้ใจทุกคน ติดดิน รับฟังทุกปัญหา ขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องอีกครั้ง พร้อมด้วยสมาชิกทั้ง 6 ท่าน ที่มีคุณภาพมากประสบการณ์ อยากเห็นการพัฒนาที่ต่อเนื่อง และทำได้จริง เพื่ออนาคตชาวโนนดินแดงหนึ่งแรงใจคือการพัฒนาหนึ่งเสียงของท่าน คือการให้ท่านนายกและสมาชิกทำงานอย่างต่อเนื่อง โปรดไปช่วยกันเลือกคนทำงาน จริงใจ โปร่งใส ตรวจสอบได้ ไปทำงานตามภารกิจหน้าที่ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โนนดินแดงเมืองน่าอยู่ คู่สุขภาพดีทั่วหน้า การศึกษาก้าวไกล ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้เป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาล โปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมชัย กอชัยสิริกุล เป็นนายกเทศมนตรีตำบลโนนดินแดง
โอ้ยเลือกสมชัยไปทำงานต่อพร้อมสอทอไปก่องานใหม่ในวันอาทิตย์ช่วยกันเลือกไป โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ คนนี้ละชัย
พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ จะเป็นวันที่พี่น้องได้ตัดสินใจอีกครั้ง โปรดช่วยกันเลือกนายกคนทำงาน เลือกสมาชิกผู้มากประสบการณ์ ขอฝากชื่อนี้ไว้ในอ้อมใจ โปรดเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมชัย กอชัยสิริกุล เป็นนายกเทศมนตรี ตำบลโนนดินแดง และเราขอแนะนำผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พ่อแม่พี่น้องชาวโนนดินแดง โปรดเลือกนางนรณี ธนสุนทรอภิรดี เบอร์หนึ่งนายสมชัยศรีโคตรเบอร์สองนายชวน ลุงไทยสงฆ์เบอร์สามนางภาวินี ชัยอนันตระกูล เบอร์สี่นางสมหมายวงชัยเพ่งเบอร์ห้านายวรากร ชาไทยสงฆ์เบอร์หกสมาชิกทุกท่านล้วนมีประสบการณ์การทำงานร่วมกับนายกเทศมนตรี ดังสโลแกน สารงานต่อกองงานใหม่ ร่วมใจพัฒนาโนนดินแดง อย่าลืมอย่าพลาดในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นี้ อย่านอนหลับทับสิทธิ์โปรดไปใช้สิทธิ์ของท่าน
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี เลือกสมชัยน้องพี่มาดูแลพ่อแม่พี่น้อง ทั้งทีมบริหารทำงานไม่มี เรียกร้องชาวนอนดินแดงพี่น้องไปช่วยกันกา เลือกสอทอยกทีมเลยหนอช่วยกันจำไว้ ชาวโนนดินแดงนั่นไง ต้องตัดสินใจเดินเข้าคูหา วันที่11เดือนพฤษภาเราต้องไปกาพัฒนาบ้านเรา